ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายบัตร MPASS สมัครแล้วดียังไง เงื่อนไขที่ต้องรู้ และสุดท้ายคือวิธีการสมัครบัตรค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ บัตร MPASS เป็นบัตรไว้ดูหนังสำหรับเหมาจ่ายแบบรายเดือน ซึ่งจะคุ้มมากถ้าเดือนนั้นเพื่อนๆดูหนังเกิน สาม เรื่องต่อเดือน สามารถใช้บัตรรับสิทธิ์แลกซื้อ MPASS Combo Set เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งบัตรนี้มีเงื่อนไขที่ควรรู้ก่อนสมัครหลายอย่าง สามารถหาอ่านได้ที่เว็บ Major ซึ่งเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนจะไปสมัครบัตรกันเราจะมาพูดเงื่อนไขบางข้อให้ฟังค่ะสำหรับสมาชิกบัตร MPASS ดูหนังกี่เรื่องก็ได้ ดูได้ทุกเรื่องทุกรอบ แต่หนังเรื่องหนึ่งดูได้ครั้งเดียวเท่านั้น สำหรับหนังฟอร์มยักษ์บางเรื่อง เช่น The Flash Mission Impossible Indiana Jones จะต้องชำระเพิ่มส่วนต่างเพิ่มที่นั่งละ ยี่สิบ บาท สามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ยกเว้น พารากอน Cineplex และ ออเทีย Cineart ถ้าจะดูสองโรงนี้ต้องสมัครแบบพรีเมียมเท่านั้นค่ะ สำหรับโรง IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ ScreenX ต้องอัปเกรด คือเสียตังค์เพิ่มนั่นเอง สำหรับที่นั่งถ้าต้องการนั่ง Honeymoon Seat หรือที่นั่งพิเศษก็ต้องอัปเกรดด้วย และที่สำคัญคือบัตร MPASS ใช้ได้ที่ตู้ e-ticket เท่านั้นค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับบัตร MPASS เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มสมัครบัตรกันค่ะ ถ้าไปสมัครที่หน้าโรงเขาจะให้สแกน คิว อาร์ Code จากนั้นกดที่ลิงก์มายังหน้าสมัคร MPASS ค่ะ ซึ่งเราได้ใส่ลิงก์ที่ใช้สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ในหน้า MPASS จะมีให้เลือก สอง แบบ ซึ่งถ้าอายุ ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปต้องสมัครแบบ MPASS Regular แต่ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาอายุ สิบสามถึงยี่สิบสาม ปี ก็ให้กดเลือกสมัครแบบ MPASS Student ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ของเรากดเลือกแบบ MPASS Regular จากนั้นระบบจะถามถึงความยินยอม ให้เรากดติ๊กถูกเลือกยินยอมหรือไม่ยินยอม จากนั้นกดปุ่ม Continue เลือกแพ็กเกจที่จะสมัคร จากนั้นกดปุ่ม Continue ระบบจะแสดงหน้าเงื่อนไขการสมัครบัตร เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกตรงหน้าอ่านและยอมรับเงื่อนไข จากนั้นกดปุ่ม Accept ในหน้าสร้างบัญชีให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากกรอกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Continue จากนั้นระบบจะแสดงหน้าการชำระเงิน ให้เราเลือกว่าจะชำระเป็นแบบไหน ซึ่งเราเลือกเป็นชำระแบบรายเดือน จากนั้นกดปุ่ม Continue ในหน้านี้เราเลือกเป็นชำระผ่านบัตรเครดิต สำหรับใครที่ไม่มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต แต่ใช้ True Money Wallet อยู่ก็สามารถไปเปิดบัตร True Money Mastercard เพื่อมาชำระได้ ซึ่งในช่องของเรามีสอนวิธีการสมัครและเปิดใช้งานไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปดูได้จากคลิปนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหน้าตาบัตร True Money Mastercard เมื่อเราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตในหน้านี้เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Continue Payment จากนั้นรอสักครู่ทำตามขั้นตอนของบัตรเครดิตที่เราจ่าย ซึ่งของเราให้ใส่รหัส โอ ที พี จากนั้นกดปุ่ม Submit ระบบจะพาเรามายังหน้าใบเสร็จรับเงิน เพียงเท่านี้เราก็สมัครบัตร MPASS เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถไปรับบัตรได้ที่สาขาที่เราเลือกไว้ตอนสมัครได้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไป ขอบคุณค่ะ